อุ้ยพี่จำน้องคนนี้ได้อ่ะเป็นนักร้องเอ้ยไม่ใช่เป็นมือกลองเออวันนั้นงานแถลงข่าวใช่ไหมอ่ะเธอขึ้นมาข้างหน้าหน่อย อ่านั่น
มือ กลองเขาเสียบอยู่กางเกงครับบอกเป็นนักร้องไม้กลองเขาเสียบที่กางเกง
ฮะ อ่ะโอเคค่ะเชิญแนะนำตัวเลยค่ะแนะนำชื่อจริงด้วยนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าเราเล่นอะไร
สวัสดีครับผมนายศิรินทร์พรหมสงฆ์ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ ตำแหน่งกีตาร์ครับ
สวัสดีครับผมเกมชัยวัฒน์ครับ
ชัยวัฒน์นะคะมือเบสนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อนายกิติศักดิ์โคสาลีชื่อเล่นชื่อเต้งครับ
เล่นอะไรคะ
ร้องนำครับ
ร้องนำโอเค
สวัสดีครับผมชื่อนายจารุรงค์สมปองครับชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับกีตาร์โซโล่ครับ
อืม
สวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เดชปาครับ ชื่อเล่นชื่อบอลครับ
บอล
ตำแหน่งที่เล่น มือกลองครับ
มือกลองนะคะโอ้โห เสียงดีเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะเป็นนักร้องนะ ฮะร้องได้ไหม ร้องไม่ค่อยเก่งนะอยากร้องไหม ไม่อยากร้องถ้าอยากร้องนี่จะให้โชว์นะ เอาสักเพลงได้ไหมคะอยากฟังเสียงมือกลองไหมคะ เมื่อเมื่อเมื่อวันที่งานแถลงข่าวเขาแบบขึ้นเวทีเขาโดดเด่นมากเลยค่ะเขาตีกลองนะคะเอาสักนิดได้ไหมคะ ฮะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการเขาให้คะแนนกล้าแสดงออกไงนี่ทีมทั้งทีมได้เลยนะเอาสักนิดหนึ่ง อันไหนไหนอันไหนนะ ไม่กล้าเหรอคะอ่ะไม่กล้าไม่เป็นไรนะอ่ะโอเคนั้นนั้นเชิญน้องๆนักดนตรี อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับนักร้องนำ
ครับ
วงสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ
คิดว่าจะได้ไหมคิดว่าเราจะเป็นหนึ่งในสามไหม
น่าจะได้ครับ
นี่น่าจะได้ด้วย อ่ะโรงเรียนวัฒนานครวันนี้มีกองเชียร์มาไหมคะ กองเชียร์อยู่ไหนคะมีแต่ผู้ปกครองนะคะอยู่ด้านนี้ใช่ไหมคะโอ้มีกองเชียร์มาด้วยวันนี้เราเลือกเพลงอะไรบ้างคะ
เพลงหนาวครับ
เพลงหนาว
ครับกับก่อนก่อน
ของวง Clash นะคะ
กับก่อนตายครับของบิ๊กแอส
ก่อนตายของ Big Ass ซ้อมกันนานไหมคะ
ครับ ควรครับ
พอสมควรเลยฝึกซ้อมเต็มที่ วันนี้พร้อมลุย
พร้อมครับ
พร้อมนะเราวงสุดท้ายแล้วนะรอมานานใช่ไหม
ครับ ครับ
จริงๆแล้วอยากได้เป็นวงแรกไหม
ครับ
ไม่อยากอยาก
ครับ
วงวงสุดท้ายดีแล้วใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า
ครับ
เราคิดว่ายังไงว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราได้เนี่ยแล้วเราเป็นต้นแบบฉบับของจังหวัดสระแก้วเลยเนี่ยเราคิดว่าเราเราจะรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับ
ดีใจ
ครับ
น้องเวลาหันหน้าพูดกับกรรมการลูกเอออย่าหันก้นให้เขานะ
ครับ ครับ
เออโอเค วันนี้เตรียมมาสองเพลงนะคะฝึกซ้อมก็นานพอสมควรซ้อมกันทุกวัน
ครับ ครับ ไม่ไม่ถูกครับ
ไม่ทุกวันระยะเวลาน้อยไปใช่ไหมคะ
ครับ
น้อยไปเนาะเดี๋ยวปีหน้าถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดสมมติว่าได้แล้วก็ดีนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้เนี่ยก็มาแข่งใหม่ไหม
ครับ แข่งครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าได้ถ้าได้ก็ดีถ้าเกิดสมมติว่าปีนี้เนี่ยเราได้เป็นผู้ชนะก็ดีไปแต่ถ้าไม่ได้ปีหน้าจะมาแข่งไหม
ครับ คงไม่ได้มาครับปีสุดท้ายแล้วครับ
อ๋ออยู่ม หก
ครับ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นปีนี้ต้องเอาให้ได้
ครับ
ต้องเต็มที่
ครับ
นะคะอ่ะ น้องบอลว่าไงคะพร้อมยังคะ พี่เชียร์น้องบอลมากเลยอ่ะ เอาเต็มที่เลยนะซัดกองหนักๆเลยนะไม่ใช่ของเราไม่เป็นไรหรอก <laughs> อ่ะโอเคค่ะน้องๆพร้อมแล้วนะคะเชิญพบกับวงออแกนิกได้เลยค่ะ
ขอเชิญนะครับผมต้องขอขอบคุณท่านนายกครับ ท่านทรงยศเทียนทองครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมขอขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ เพลงต่อไปนี้เป็นเพลงที่ใช้ผมเป็นเพลงที่ผมใช้ประกวดนะครับชื่อว่าหนาวครับ นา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  นานานา นา นานา นา ฉันดูรูปถ่ายฉันมองภาพเธอ แม้ว่าภาพเรานั้นคือความรักเก่า ฉันเองแสนเบื่อฉันเองแสนเศร้า หัวใจ มันเหงาเพราะขาดเธอ เพราะเวลาที่ขาดเธอไป ใจกังวลแสนทนเศร้า แต่ฉันก็รู้ว่าเพราะตัวเราที่ทำให้เธอต้องจากไป หนาวใจเธอขาดของเธอเธอ คนดีขาดได้รักอบอุ่นที่เคยได้มี ฉันเพียงต้องการเธอกลับมา โปรดเธอนะ กลับมา รักกัน เธอคนนี้ที่อยู่ในใจไม่อาจมีใครทดแทนได้ และฉันต้องย้ำว่ารักเพียงใด เธอจึงจะคืนกลับมาหา หนาวใจเธอขาดของข้าเธอ คนดีแค่ได้รักขอบคุณที่เคยได้มี ฉันที่ต้องการเธอกลับมา โปรดเธอนะ กลับมาก็มันหนาวใจเธอขาดของข้าเธอ คนดีแค่ได้รักอบอุ่นที่เคยได้มี ฉันที่ต้องการเธอกลับมา โปรดเธอนะกลับมา มารักกัน นะนะ นะนะนะโอ้โอ้ โปรดเธอนะ กลับมา มารักกัน เราทุกคนก็คงรู้วันเกิด แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย ก่อนทุกอย่างของฉันจะสายเกินไป แม้อะไรดีๆมีไม่เท่าไร แต่จะขอใช้สักวัน เรื่องหัวนอนปลายเท้าไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจยังดีฉันขอยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ เมื่อนานขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้บอกบอกเธอให้รู้สักที ยินดีให้เธ รักไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสีย ชีวิตฉันที่มันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ ไม่จำเป็นต้องรู้พรุ่งนี้เป็นไง มันจะเกิดอะไรฉันพร้อมจะเจอ หากต้องจากกันไกลใจฉันมีเธอฉันเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เลิศเลอแต่ความรักแท้ยังมี ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสีย ชีวิตฉันที่มันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ ฉันไป ก่อนจะหายไปมันคือแล้วบางทีคำว่ารักเธอหลุดออกจากหัวใจก่อนที่ฉันตายขอให้ได้พรุ่งนี้ ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสีย ชีวิตฉันที่มันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสีย ชีวิตฉันที่มันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ
อ่าเยี่ยมไปเลยเอาอีกไหมคะ เอาอีกสักเพลงไหมคะ ฮะ เอาละค่ะและนี่นะคะก็คือน้องๆวง
ออร์แกนิกครับ
ออแกนิกนะคะ เชิญเลยค่ะโอ้ เชิญเลยค่ะเชิญน้ ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคณะกรรมการจะว่ายังไงบ้าง ฮะ อ่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ อ่ะรอน้องอยู่คนเดียวค่ะไม่ต้องรีบนะคะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเชิญพี่ปูเลยค่ะ
โอเคครับผมยังเมื่อกี้ผมยังแยกไม่ออกอันไหนกลองอันไหนมือกลองไหนกลองไหนคน <laughs> ตัวเท่ากันเลยกลองกับคน เอ่อ พรุ่งนี้นักร้องนักร้องต้องนำนี่นำดนตรีจริงๆนะฮะไม่รอเลยไม่รอดนตรีเลยจริงๆแล้วเพลงที่มันจะต้องขึ้น พร้อมๆกับดนตรีไปเลยเนี่ยให้มือกีตาร์เขาวางมาสักคอร์ดหนึ่งเพื่อให้เราได้รู้โน้ตตัวแรกที่จะต้องร้องเพลงเพลงก่อนตายก่อนตายใช่ไหมฮะเพลงนั้นน่าจะให้มือกีตาร์ขึ้นมาก่อนสักคอร์ดแล้วน้องก็จับโน้ตตัวแรกให้ได้เพราะถ้าจับโน้ตตัวแรกได้เนี่ยมันจะไม่เพี้ยนอย่างเงี้ยทั้งเพลงนะฮะนะครับเป็นเป็น trick อย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ ยังคงก้มหน้าเล่นกันอยู่นะฮะยังไม่ค่อยถ้าถ้าสมมติว่าเราซ้อมมาดีมากๆแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องมานั่งดูคอร์ดไม่ต้องมายืนก้มหน้าดูดูคอร์ดอะไรเลยแสดงว่าก็ ต้องไปฝึกเยอะๆกว่านี้หน่อยแล้วก็ซ้อมๆให้มันเยอะกว่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยวเรื่องอื่นๆเนี่ยให้พี่ๆก็เสริมอีกทีนะครับ
คุณพี่ปูนะคะเชิญครูแอ้ค่ะ
แบนเล่นกันดีนะคะควบคุมทุกอย่างได้ดี เอ่อคนร้องครูเพิ่งได้ยินว่าหนูไม่เพี้ยนตอนครึ่งเพลงสุดท้ายเนี่ย ต่อไปถ้าจะร้องเพลงหนูต้องฟังเยอะๆกว่านี้นะเหมือนว่าเสียงมันจะไปได้อะแต่เหมือนแบบ หูมันไม่ warm ไม่ warm up อะมันเครื่องมันเพิ่งร้อนครึ่งเพลงหลังเนี่ยสิบหกบาร์สุดท้ายเองอะนะคะ เหมือนมันแตะได้นะ energy เราก็มีอะแต่ห่วงเรื่องโสตประสาทนะคะพวก ear นะคะฝึกอีกฝึกอีกค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเชิญคุณเอค่ะ
ตรงกันเป๊ะเลยนะฮะเพราะว่า เสียงฟังชัดมี power เหมาะแล้วร้องประมาณนี้ Big Ass เนี่ยนะ Body Slam อะไรก็ได้เนี่ย แต่ความสามารถพิเศษคือร้องเพี้ยนได้ทั้งเพลงเนี่ยน่าทึ่งมาก รู้ตัวไหมครับว่าเพี้ยน
ครับ
แล้วจะแก้ไขได้ยังไง ต้องไปหาคำตอบตรงนี้ให้กับตัวเองนะครับอย่าลืมว่า กีตาร์เบส rhythm กลองเขาไปกันเขาจูนกันได้แล้วเราตอนนี้เหมือนแบบคือเราร้องดังอ่ะร้องดังฟังชัดแต่มันยิ่งดังฟังชัดเท่าไหร่มันก็ยิ่งฟ้องว่าคุณร้องเพียงเพียงเท่านั้นมาฟังเป็นเพลงก็ตรงสิบหกบาร์สุดท้ายเหมือนพี่แอ้บอกครูแอ้บอกนั่นนะครับนะเออเพิ่งรู้ว่าเออวันเกิดเนี่ยมันเกิดจริงๆนะตอนแรกมันตายมาตั้งแรกแล้ว อ่ะ มือกลอง คุณ เกิดมาเพื่อเป็นมือกลอง เพราะว่า บุคลิกการนั่งหลังตรง ข้อที่สะบัดลงไปบนหนังกลองไม่ว่า snare tom floor tom ต่างๆหรือเครื่องทองเหลืองเนี่ยคุณมีความสามารถ ที่เรียกว่ามีพรสวรรค์อยู่ในตัวนอกจากพรแสวงแล้วนะความอ้วน ไม่ใช่ปัญหา มันเด่นนะกองชุดเล็กไปทันทีเลย คุณได้เปรียบมาก นะฝึกไว้อีกลูกวันหนึ่งคุณต้องไปตีกลองให้แบ็คเฮดแน่นอน ต่อมาครับมือกีตาร์ พะวงนะลูกพะวงนะครับ มีมีอะไรในตัวเยอะแต่มันเหมือนแบบไปเครียดไปอะไรกับมันเยอะๆเนี่ย feel มันไม่มีมันไม่ออกปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เราไม่เต็มที่กับมันนะครับมา rhythm คอร์ด เพื่อนเนี่ยสโลว์ดังมากเราก็ต้องคอยฟังด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้เราต้อง balance ขึ้นลงด้วยมันทุกเพลงมันชิงแชงทองแทงทองแทงทองแทงเหมือนกันหมดเลยมันไม่มีเอ่อคือไงอะโทนขึ้นลงนะครับตามท่อนฮุกท่อนแยกท่อนสโลว์อะไรก็ว่าไปนะครับลองดูเบสคุณโอเคเลยครับคุณมี feel บางครั้งคุณก็พยายามจะช่วยร้องนะแต่ไปไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าเขาเพี้ยนมาตั้งแต่แรกแล้วแหละเหมือนที่พี่พี่ปูบอกอะเพราะคีย์มันมันมาพับโน้ตตัวแรกเพี้ยนแล้วมันจะเพี้ยนแล้วมีความสามารถพิเศษคือเพี้ยนได้ตลอดเลยเพี้ยนพอดีอ่ะคือคือคีย์นี้เลยอ่ะ คีย์เนี้ยเพี้ยนได้แบบนิ่งมากเลยไม่มีเพี้ยนขึ้นลงนะอีกอย่างหนึ่งมาถึงนักร้องนิดนึงเวลาร้อง มันมีการเขย่าขาสั่นขาอยู่บ้างเล็กน้อย แต่สั่นขาเนี่ยไม่ได้สั่นตามจังหวะนะสั่นคล่อมจังหวะด้วย อันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งโชคดีครับออแกนิกครับ
โอเคค่ะขอบคุณน้องๆวงออแกนิกนะคะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานข้างล่างนะคะอ่า